ปูปันถุงแกงงั้นไปไหนฮะฮะเฮ้ย ปูปันถุงแกงมีไหน ปูปัน ปูปัน ถุงแกงงั้นไปไหน
ไอ้อย่างเดียวป้า ผมสะดุ้งสะเด็นหมด แล้วป้าไปซุ่นอย่างหงไฟผมหั่นน่ะ
ป้าก็มาเสาะหาถุงแกงที่ตัวตักมาจากงานบวชลูกป้านะกะฮะมันมีไหน
แกงไอ้หยังบะหมี่ผมไม่ได้ตักมาหรอ
ใบเต้ตักได้จะได้ไอ้แจมอ่ะมันติ้วปิ๊กมาบ้านอ่ะเป็นปุกเป็นกัวอ่ะ
แล้วมันตักมาไม่ได้ผมยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
จะไปมาอู้ป้อลูกกันน่ะ จะบอกหูได้อย่างไร อุ้ย
จิ้มพอสกำล้อ
Yes.
ป้าผมบอกว่าผมรู้เรื่องผมรู้เรื่อง
ใส่หัวกำแล้วกันนะ
ป้าไปซุ่นอย่างหงไฟผม
เฮ้ยไม่ได้กินแล้วเข้า ยังมาไก่เงาบ้านหนองผักบุ้งเนี่ย
แกงไอ้หยังบะหมี่ผมไม่ได้ตักมา
ขอบไปดิ ได้กินนะ
ไอ้หยังเดี๋ยวป้า
เออสู่เขาอย่างกันล่ำเรือนะ
ป้าผมบอกว่าผมรู้เรื่องผมรู้เรื่อง
มาหูด้วยได้ยังก็ตักติ้วมาเป็นพวกเป็นขั้ว
โอ้ ยย่างก่อนอย่างกันล่ำเหลียเนี่ยสองเท่านี่ปะแล้วตัวเพี้ยวหามแล้วแล้วกะงานบวชลูกตัวประใจแล้วตัวมาอยู่อย่างนี้
ก็ปูปันนะกะคือลูกมันตักแกงปิ๊กมาบ้านอะเป็นปุ๊กปุ่นอะ
แม่หลวง ลูกบอกหูเรื่องเลยแต่นะวันเนี้ยลูกเจ็บหัวเข่าก็เริ่มด้วยไปงานบวชแล้วเฮ้ยแจมน่ะมันไปแตน
Okay.
จะไปมาอู้ พ่อลูกกันอะจะมาหูได้ใด
เอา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 ไล่แจมันมีไหนห้องมันมาอู้เหรอ
ปุ้นมันไปกาดหน้าปุ้นกำเดียวกับมาแล้วแม่หลวง
โห นี่อย่างกันท่านน่ะ แม่หลวงไหมอย่างนี้น่ะ
แจมเข้ามานี่เลย แจมตัวลักตาแก่งงานบวชลูกป้ามูติ้วมาเป็นปุกเป็นขวแล้วตัวยังไปซื้อของกินการนัดอยู่กะโอ้ยจะกินจนต้องแตกเลยก็มาได้
น้องบ่ได้ลากเหรอเจ้า
ไม่ได้ลักได้ไดป้าหันตัวติ้วลองกองไปอ่ะเป็นลูกบัดจูดอ่ะอีว่ามันได้ลักเตื้อ
ก็น้องตักมากินน้อยเดียวบ่ได้หรอป้าที่งานน่ะน้องเหมือนจะได้กินสักกำอ่ะน้องก็เลยตักมาบ้านเอามากินตัวอีป้ออีป้อมันจะได้กินข้าวแต่เราไม่หลวง
จะไปมาอูของกินที่งานมันก็กินที่งานนะกะไผ่สบ้าสักเตื้อแล้วตักปิกมาบ้านได้ได
ก็น้องก็ใส่ซองแล้วเหรอป้า
<laughs> ใส่ซองซาวบาทเนี่ยนะแจมไหนอันนี้ของไผ่โอ้อันนี้ของจันเปงพอแล้วพอแล้วใส่ตัวใดเนี่ยโอ้จันเปงนี่ไปต้าใดก็มาตาอ่านตาหนึ่งร้อยจันเปงหนึ่งร้อยอ้าวไหนไหนแล้วนี่โอ้อันนี้ของพองสีของพองสีดูแล้วดูแล้วตาได้นะโอ้พองสีนี่นะมันใจดีแต่แต่ใจใหญ่ปะนะใส่ตึงห้าร้อยก่อนอะพองสีห้าร้อยอืมมันดีแต่แต่ดีแต่แต่โหอันนี้ของไผ่อะจื้อก็บ่มีเอ๊ะพับมุมเหี่ยมันคุ้นๆนะอ๋อของน้องแจมกับปู่ปันเออไหนดูแล้วไหนดูแล้วตะไดเนี่ยสาวบาทโอ้น้องแจมปู่ปันเนี่ยสาวบาทอืมก็เดี๋ยวจะจัดการกำล้อใส่ซองมาสาวบาทแล้วก็ตักแกงปิ๊กป้านเป็นปุ๊กเป็นขวนี่นะเฮ้อ
แจมลูกไปลักตะแกงเปิ้นมาอย่างแต่ว่า
ไปมีอย่างห้านมันก็ขี้โลภตันหานะก้า
บัดใจเนาะก็แล้วที่ป้าซอยเหรออีปอเดี๋ยวน้องจะแก้ซองนะแล้วอีปอโจเซนเนอร์
ได้กะ
ห้องไผ่นี่ฮะจื่อกับบะเขียนนะ
ของป้าติ๊บลูกป้าเขียนหนังสือมาจ้างป้าจำได้มีคนเดียวแต่
โอ้ห้าร้อยปอจนเลยป้าตีบห้าร้อย
ป้าติ๊บห้าร้อย
ป้าตีบนี่เป็นเป็นไผ่นะเจ้าหมูปอกะยังมาสปอร์ตแต่ว่า
แฟนเก่าพ่อไปจะแจม
เอลเล่ อีป้อเปิ้นรวยกะ เฮ้ยอีป้ออย่างปี้ไปเอาเปิ้นน่ะ อีแม่ก็จะมีแล้วรู้
จะไปว่าไปเลยนะแจมกระแจแกะจะแกะ
เออเออเอออุ้ยสมอุ้ยสม
กุ้ยสม
ของอุ้ยสม ร้อยเดียวอ่ะปอ
แจม ตอนงานบ้านอุ้ยโสมน่ะเฮาไปร้อยงานบ้านเฮาเปิ้นปีกมาร้อยมันกระถูกก็เราลูก
Okay.
ของไผ่ ปลาซอย ดูแล้วปลาซอย อีป้อปลาซอยใส่สาวบาท
แต่กระแจม ไหนลองตีพอตรงไหนเหรอเมียมก่อน
มามีแล้วว่ะปอ ปลาซอยนี่ล้ำเหลือตาใส่ซาวบาทอันน่ะโอ้ ที่เฮาไปงานขึ้นเฮือนใหม่ปลาซอยเฮาใส่ถึงสองร้อยก่อนน่ะอันล้ำเหลือห่อโอ้แล้วก็กินดีกินลำหนังไปกินไปอู้ไปโอ้ตักมาสะปะของกินของว่า
แจมเอ้ย ไผๆพ่อกระตุกหูว่าป้าซอยน่ะเป็นคนขี้ถี่อ่ะ
ไปได้ใดอีป้ออันเฮาก็ปูตือน่ะกา
แจมจะไปอู้จะอั้นกำเดียวผายเปิ้ลมาได้ยินน่ะ มันมาดีนะลูก
อืมปะซอยจะไปให้ถึงตางานบ้านตัวเก่าพองเนอะ นะและทีงานน้องอ่ะป้ายังใส่ซาวบาทที่น้องใส่ซาวบาทพ่องทำมาเป็นเลือดเป็นร้อน
ป้าใส่ซาวบาทแต่ละแต่ป้าบ่ได้ตักแกงปิ๊กบ้านเหมือนตัวหรอ
อ๋อ ก็น้องเอาคืนพ่องกับป้า
เอาแล้วบัดเดียวเนี่ย สู่เขาจะจัดงานบุญก็สู่เขาจะเปิดร้านอาหาร
งานบุญเจ้าไม่หลวง
งานบุญเจ้า
งานบุญแล้วสู่เขาสองคนมาเถียงกันยังไงมันจะได้บุญก่อ
เรื่องใหญ่เรื่องหลวงแต่เนาะสู่เขาสองคนเนี่ย
ถ้าจะคิดทีคิดหน่อยกันขนาดนี้นะกำนี่ก็ต้องจัดงานอะ แปลงการงานบ้านไผ่บ้านมันกระปอแล้วบ่ต้องเจอแขกมาตัวบ่เสี่ยงนักตัว
โอ้แม่หลวงไปได้อย่างใดก็เจ้าแต่งงานตึงเตื่อ เจ้าก็ใครจัดงานแต่งให้มันคือหน่อยกะ
แม่นละป้าก็ไม่ลูกคนเดียวลูกบวชอ่ะป้าก็ให้จัดให้สมหน้าสมตาหน่อยกับแม่หลวง
ถ้าสู่เจ้าจะจัดงานใหญ่โตมโหฬารเจิญแขกมาเป็นร้อยเป็นพันน่ะถ้าจะมาคิดคีคิดหน่อยกันนี่อย่างก็ต้องพูดตั้งแต่แรกแล้วมันต้องเสี่ยงนักแน่นอนน่ะ ฮะ
Yes.
จะมาหวังถอนทุนคืนกับซองแขกมันไปใจจะได้เปิ่นจะใส่แต่ใดกันแล้วแต่ศรัทธาเปิ่นกะ
แต่มันน่าเกลียดเกินไปใส่ซองซาวบาทแล้วก็ตักแกงใส่ถุงปิ๊กบ้านต่างหากอ่ะ
อ๋อกะที่งานแต่งน้องป้ายังใส่ซาวบาทอ่ะ
เอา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  แจม ตัวก็เอาแกงคืนป้าไปเหี่ยป้าก็เอาซองคืนไอ้แจมไปเหี่ยจะได้จบจบกันไปไป
โหไปได้อย่างไรเจ้ากินไปหมดล่ะ
อันตัวก็จกคอหักคืนป้าไปเหี่ยไปไปเอาถุงมาใส่จะได้จบจบกันไปเลย
แต่กันแน่แม่หลวง อีป้ออีป้อก็กินตัวอ่ะ อันเฮากับโจ๊กคอหักด้วยกันนะกะ
แจม ไปเกี่ยวป้อได้อย่างไรพ่อบอกหูลูกว่าตัวเป็นลักแข่งงานบุญเพิ่นมาน่ะ ตัวโจ๊กคนเดียวเต้อเอออีป้อบ่โจ๊กแล้วจะเอ้ย
ป้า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 เบาคืนละป้าเบาคืนละ ใส่ซองตะไดก็ตามห้านะเนอะตามห้าให้มันแล้วแล้วกันไปเถอะเด้อ ป้าเมือบ้านก่อนแล้วเนอะป้าเบาคืนละป้าเมือละ
ปังไปอย่างเตือป้าจีนมันยังเหมือนตันย่อยเด้อนะมันยังไปตินอยู่เลยในต้องไอ้แจมเนี่ย แจมเข้าใจแล้วจกขอหักเอาใส่ถุงให้ป้าป้าเข้าใจไว้ไว้
อีแม่หลวงอ่ะเอ๋พี่จ้า
อยู่ในต้องตัวแต่แต่ขี้ใจอย่าง
เอ๊ะ
กำนี่เนี่ยไปคิดทีคิดหน่อยแจมเปิ่นหอมแต่ใดก็ตาอันน่ะตายเขาเหี่ยวไปมันจะได้เอาไปตัวสักบาทอะ เปิ่นหอมมากับศรัทธาเปิ่นยกมือไหว้สานุโมทนาสาธุก็จบกูก็อย่างเงี้ยจะได้บุญแต่แต่ได้บุญตัวคนฮื้อแล้วก็ได้บุญตัวคนฮับ
Okay.
แต่อะไรไม่หลวงไอ้อย่างกำหัวหมู่นี้นะเอ้ย
ใครอยากให้แม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้ากดปุ่มขอบคุณนะเจ้านะมันจะมีพอว่าเขาจะสนับสนุนกี่บาทเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเนาะเขาก็เลื่อนพอไปเรื่อยๆสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะเขาก็กดเนาะเลือกได้สมมุติหกสิบเก้าบาทสนับสนุนกดเนาะ อ่าเรียบร้อยมันจะชำระเงินสำเร็จอ่าก็จะขึ้นหน้าแมวสองตัวอีนะเจ้าถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว